สนับสนุนโดยบ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ จากแสนสิริ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะ
The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะ
สำหรับเราสี่คนนะคะก็พยายามที่จะสรรหาเรื่องราวดีๆมาฝากมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะคะเพราะเราตั้งใจจะให้รายการเนี่ยเป็นหนึ่งในรายการที่มีสาระแล้วก็มีความบันเทิงเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ คุณผู้ชมก็มีทางเลือกที่จะชมเยอะแยะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นฟรีทีวีดิจิตอลทีวีหรือว่าเคเบิลทีวีแค่คุณผู้ชมแบบว่าหยิบรีโมทมากดตึ๊ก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 ก็เพลินได้แล้วค่ะ
อืม กดตุ๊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 ดปุ๊บสุดท้ายต้องมาหยุดที่เราค่ะ
อ๋อ ใช
ต้องมาอยู่ที่ราย่การดีมีคุณภาพอย่าง The Queen ราชินีโต๊ะกลมของเรา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้มีกระแสใหม่กำลังมาแรง แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือหนังอินเดีย
อื
ตอนนี้คนไทยเนี่ยโอ้โหติดกันงอมแงมเลยทีเดียว
ม bollywood
เออ
ใช่
อืม
bollywood
หนัง
ป่ะคะ
มาใช่ไหมที่เขาเรียก
อินเดียแบบ bollywood อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ
เห็นด้านล่ะที่ก็ต้องวิ่งหนีกันแล้วก็ไปหลบตามต้นไม้
ไปหลบไปหลบต้นไม้หลบต้นไม้ใหญ่
สนี่
เออ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะ
ใช่เออ
ได้อยู่
ติดอย่างนี้เลยแหละ
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเชิญราชินีมาจากอินเดียเลยดีกว่า
อุ้ย
อ๋อ
ราชินีจากอินเดียน้องจะไปเชิญยังไงคะ
จริงๆแล้วเป็นราชินีแถวเมืองไทย แต่ว่าไปโด่งดังที่อินเดียค่ะ
ซึ่งเธอหน้าตาคมคำมากเลยนะคะและชาวอินเดียเนี่ยยกให้เธอเป็น
ค่ะ
The Queen of ลิเกค่ะ
อ่า
ขอต้อนรับ The Queen of ลิเกค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีพี่ท็อปพี่ปิ่นสุดแจ่ม พี่มิวพี่แหม่มคนงามพี่พี่ทุกคนแอนติดตามวันนี้ได้ตามใจหมาย ราชินีโต๊ะกลม หน้าแฟนปะทะน้องแอน มิตรชัย
เยี่ยม
เอาต้อนรับกันอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแอนมิตรชัยของเรานั่นเองนะคะ Queen of ลิเก
โอ้ขอบคุณค่ะ
หนัง bollywood นี่ตกลงคำจำกัดความหรือนิยามคือเป็นหนังประเภทไหนยังไงคะ
bollywood เนี่ยจริงๆเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกก็คือรองจากฮอลลีวูดแต่ถ้าอินเดียเนี่ยเขาก็จะมีแยกอินเดียเหนืออินเดียใต้อีกก็จะเป็นอ่าตอลลีวูดกอลีวูด อย่างนี้ก็จะมีด้วยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นหนังเฉพาะในประเทศไม่ได้ออกข้างนอกเหมือน bollywood
หนังอินเดียเนี่ยก็คือเป็นประเภทที่แบบหลบกันวิ่งตามหุบเขาหลบกันหลังต้นไม้อะไรอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะพี่แม่
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวนี้นี่คือเป็นแนวฮอลลีวูดหมดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้หนัง bollywood ฮอลลีวูดบางทีเขาก็ทำร่วมทุนกันแล้วค่ะ
แล้วที่น้องแอนไปนี่เล่นประเภทไหนอะคะหนัง
ของแอนเป็นหนัง bollywood ที่แบบว่าเซ็กซี่แล้วก็เป็นแนวร้องเพลงแบบภาษาอังกฤษผสมฮินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่นู่นนี้เขานิยมชมชอบน้องแอนมากถึง
อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าเหมือน
อ๋อแล้วเสียงด้วยเพราะว่าเพลงฮิตติดชาร์ตด้วย
อ๋อใช่ค่ะตอนแรกเนี่ยเขาเข้าใจว่าแอนเป็นลูกครึ่งไทยอินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเราไปออกสื่อหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามบอกว่าจริงๆฉันเป็นคนไทยนะบางทีเขาก็เขียนเป็นไทยเม็กซิกันบ้างอะไรบ้างเอาเลยค่ะเอาที่คุณชอบเลยอะไร
เอาที่คุณชอบ
ใช่เอาที่คุณชอบเลย
แต่ตาคมๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วก็พอดีแบบหนังภาพยนตร์เรื่องแรกออกมาเนี่ยเขาจะมีเพลงที่โปรโมทภาพยนตร์ก่อนเขาเรียก item song อินเดียการตลาดเขาจะโปรโมทเพลงก่อนสามเดือนพอคนติดเพลงอย่างเพลงแอนนี่พอออกไปปุ๊บแอนได้ไป featuring กับคุณสนามบุรี
लकीरों में जो पढ़ा है सुनी दास्तां है, दिल नशीबों ही मिलता है, तारों ने जो नाम लिखा है।
ก็คือเป็นนักร้องชื่อดังของอินเดียเพลงมันก็เลยติดชาร์ตที่นู่นคนก็เลยรู้จักแอนในชั่วข้ามคืนว่าเราเป็นศิลปินนักร้องนักแสดง
แล้วเขาเรียกแอนมิตรชัยเลยไหมคะหรือว่ามีชื่อ
แอนมิตรชัยเลยค่ะแอนแอนเรียกติดปากค่ะ
เรียกง่าย
แอนแอนแอนใช่
แต่ว่าน้องแอนเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าชาวอินเดียเรียกว่าเป็น Queen of ลิเกคือเรื่องราวมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมคงสงสัยเพราะว่าเธอไปเล่นหนัง bollywood หรือว่าเธอไปรำลิเกในหนัง bollywood
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN โออิชิ คาบูเซชะ
เดโดนะเดโดนะเดโด
กระทืบเท้าจนแบบเท้าพองซ้อมถึงวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงเขาโหดมาก
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์
ต้องรอน้องหมิวก่อนมาแล้วหมิวมาแล้ว
เออ อ๋อหายไปไหนอ่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะมาช้าไปหน่อย
ไปไหนมาคะคุณ
ไปไหนมาคะ
ไปแบงก์มาไปโอนเงินรถติดมาก
อ่ะ อ๋อแล้วก็ไม่บอกนี่เดี๋ยวก่อนจะให้ดูนี่
เอา
ถ้าเกิดหมิวพี่ท็อปปิ่นน้องแอนนะคะมีบัตร เอ ที เอ็ม อันนี้ใบเดียวนะคะของไทยพาณิชย์เนี่ยนะจะถอนโอนเติมจ่ายอะไรเนี่ยได้หมดเลยผ่านตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
เนื่องจากว่าตู้เนี่ยนะคะมันง่ายมากเขาจะโชว์สามบัญชีล่าสุดที่เราได้ทำธุรกรรมไว้ที่เคยโอนผ่าน
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ต้องมานั่งคีย์ตัวเลขบัญชีใหม่หมดเลย
อ๋อ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะยังสามารถทำธุรกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีกว่าหมื่นตู้
โอ้ยเลิศอ่ะ
โอ้โห เลิศสะดวกมาก
ใบเดียวจบปิดการ
ใบเดียว
แจ๋วมาก
ประชุม
แต่ปิ่นสงสัยอะไปถึงอินเดีย เล่นหนัง bollywood แต่ทำไมไปได้ชื่อมาว่า Queen of ลิเก
ชื่อเนี้ยค่ะมันเกิดขึ้นภายหลังหลังจากที่ภาพยนตร์ของแอนเรื่องแรกเนี่ยได้ออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ชื่อเรื่องอะไรคะ
เรื่อง It Actually ค่ะพอได้ออกไปแล้วแล้วก็เพลงก็มาติดชาร์ตพอหลังจากนั้นเนี่ยผู้จัดการก็ได้พาแอนเข้าไปคุยกับบริษัท
ค่ะ
Universal Music
อ
แล้วก็ได้มีการเซ็นสัญญาการที่จะปั้นศิลปินสักคนหนึ่งก็ต้องมี
ื ม อืม
จุดขาย
จุดยืนจุดขายว่าอะไรเป็นตัวตนของเขาอะไรคือจุดขายของเขาประวัติของแอนเนี่ยเขาก็มา
อืม อ๋อ
research หมดเลยใช้เวลาอยู่หลายเดือนพอสมควรเขาก็รู้ว่าครอบครัวอยู่เป็นลิเกพี่ชายอยู่เป็นซูเปอร์สตาร์เป็นนู่นเป็นนี่
ค่ะ อืม อ่า อ่า
รู้หมดเลยแล้วก็บอกว่าอยู่เล่นลิเกตั้งแต่ห้าขวบนู่นนี่นั่นอะไร
อ๋อ
อุ้ยนางสืบจริงเลยเนาะ
เงี้ย สืบจริงก็มีรูปแอนตอนเล่นลิเกแล้วก็ใส่พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าฉันว่า
ค่ะ
you เนี่ยเป็น Queen of ลิเกได้แล้วนะ
เขาทับศัพท์ว่าเป็นลิเกเลยเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะก็คือเขาก็เรียกตามที่แอนเผยแพร่ตรงนั้นเพราะว่าจริงๆคำว่าลิเกถ้า
อ๋อ
search ตอนนี้มันก็จะมีในวิกิพีเดียมันก็จะมีการขยายความนู่นนี่นั่นมากมายเพราะมัน
อ๋อ
อืม
เป็นคำเฉพาะเราก็อยากให้เขารู้จักคำนี้
ร้องเพลงหรือว่าแสดงหนังนี่เราใช้ภาษาอะไรอะคะดี
มีทั้งหมดสามภาษาภาษาฮินดีภาษาอูรดูแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อืม อ๋อเราต้องเรียนเปล่าอ่ะ
ในหนึ่งเพลง
อูรดูเป็นภาษาอิสลามค่ะยาก
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งบางทีใน
โห
dialogue ที่เราใช้ภาษาเนี่ยคือแอนเนี่ยจะบอกว่าแอนไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษดังนั้นตอนที่แอนไปทำงานที่อินเดียภาษาที่แอนพูดได้ก่อนภาษาอังกฤษคือภาษาฮินดี
ค่ะ อ๋
โอ้โหไปเริ่ม
อ๋
อ
เรียนใหม่เลย
อ งั้นแสดงว่าตอนนี้น้องแอนเองก็พูดภาษาฮินดีคล่องแล้วยังร้องเพลงเป็นภาษาฮินดีด้วย
ใช่ค่ะมันไม่ได้ใช้แค่พูดในหนังเพราะหนังเนี่ยมันก็มา
อืม
dubbing ได้แต่พอเราไปใช้ร้องเพลง
อ๋อ
อืม
มันไม่สามารถที่จะผิดได้
ค่ะ อืม
มันจะต้องถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
ต้องเข้าใจด้วยโอ้ยากเหมือนกันเนาะโอ้โห
บางทีร้องได้อารมณ์ก็ไม่ได้อีก
อืม
ร้องอยู่นั่นเองพอดีคำนี้ได้แล้วอารมณ์ก็ไม่มาบางวันอารมณ์ได้ คำนี้ก็ผิดอยู่อย่างนั้น
อ
มันก็เลยเคืรียดแบบเป็นความกดดันของเราว่าโอ๊ยหาเรื่องแท้ๆเลย
ม
<laughs> แต่ก็สนุกนะคะ
อยากฟังเพลงเขาเนาะ
ได้อยากฟัง
เป็นภาษาฮินดีใช่ไหม
นิดนึงได้ไหมน้องแอน
ค่ะ
ได้ค่ะ ลาก इस दिल को हमने समझाया दिल यहाँ फिर भी हमको เล ยายา
เราได้ภาษีจากการที่เคยเป็นแบบเราร้องลิเกป่ะคะวิธีเอื้อนวิธีอะไรต่าง
มากค่ะ
ช่วยได้เยอะ
เพราะว่ามันค่อนข้างจะไปแนวเดียวกัน อย่างเพลงที่แอนร้องเมื่อกี้เป็นคลาสสิก คือคลาสสิกเนี่ยมันจะร้องยาก ดาราบ้านเขาเองเนี่ยถามว่าจะร้องแบบนี้ได้ก็ยากค่ะ ต้องเป็นนักร้องไปเลย อย่างที่เราเห็นร้องกันในในภาพยนตร์เนี่ยเขาไม่ได้ร้องจริง
ๆเขามา dubbing
ใช่เขาก็ใช้เสียงคนอื่น แล้วเขาก็แค่มามาทำปากตาม
แล้วคิดว่าคนอินเดียประทับใจอะไรในตัวคุณแอนคะ
คิดว่าแอนเป็นคนอินเดีย เพราะจริงๆจะบอกว่าคนอินเดียเนี่ยเขาเปิดใจรับคนต่างชาติยากมาก อย่างนักแสดงรัสเซียเนี่ยเคยเข้าไปสวยมากด้วย เขาก็บอกว่าเขามีนักแสดงของเขาอยู่แล้วเขาไม่รับคนต่างชาติ แต่ว่าคนที่ไปโด่งดังที่นู่นก็มีอย่างพี่จาพนม เขารักมาก แล้วก็เฉินหลงแจ็คกี้ชานเขารักมาก แต่ว่าเราก็กลัวเหมือนกันว่าเราเข้าไปจะเป็นแบบไหน เขาอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับก็ได้ ที่แอนได้ใจคนอินเดียส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่ร้องเพลงแล้วก็เต้นเต้นเพลงของเขาได้
รู้แล้วล่ะว่าฝีมือในเรื่องของการร้องน้องแอนเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแต่ลีลาการเต้น
จะดีเหรอคะ
โอ้ยสักนิด
นิดนึงโชว์
แต่ว่าถ้าแอนเต้นและแอนเต้นคนเดียวไม่ได้นะ
พี่ท็อป
พี่ท็อปเลย
นี่ไง
พี่ก็เต้นคู่กับน้องแอนสองคนไม่ได้นะ
ว้าย
พี่ว่าพี่ควรจะได้เต้นกับพี่หมิวพี่ปิ่นแล้วก็พี่แหม่มด้วย
เอาเลยไหมคะ
นิดนึง step เป็นยังไงคะ
เอาเอาสะโพกแล้วกันนะคะ
ค่ะสะโพก
เริ่มสะโพกก็ยาก
เดโดลาเดโดลาเดโดลา
เดโดลาเดโดลาเดโด
เอาสะโพกลงค่ะเดโดลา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 
คุณ
อันนี้อาจจะยากไปเพราะว่าพื้นอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่เสถียรถ้างั้นเราเอาคอก่อน
คอ
เหมาะสมกับพี่ๆที่เป็นนางเอกทุกๆคนนะคะดึกตะดึงกะตะ ตึกตะดึงกะตะ
พี่เป็นได้แต่
ซ้ายขวา
อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะพี่ท็อปได้
แต่ชอบงงงงจังหวะแล้วมันคอไปยังไงวิธีฝึกยังไงน้องแอน
เทคนิคคือมันต้องแยกส่วนค่ะอย่างสมมติว่าถ้าเราจะไปแค่หน้าอก ก็ต้องไปหน้าอกอย่างเดียว
ของพี่ไม่มีจะไปอ่ะ
ต้องใช้เวลาในการเรียน
คือถ้าของพี่เนี่ยแยกชิ้นส่วนเนี่ยคือต้องให้หมอมาตัดจับแยกเลย
พบแพทย์
งั้นเชิญนั่งดีกว่าไหมคะเดี๋ยวกระดูกขาก็จะไม่ค่อยดีเหมือน
กระดูกขาด้วยเหรอคะ
เข้าคอร์สแบบหนักแค่ไหนคะกว่าจะมาถึงจุดนี้
อินเดียเขาจะมีเจ็ด classical India dance พวกอินเดียโบราณต่างๆอ่ะต้องใส่กระพวนเท้าจากห้าสิบลูกเพิ่มไปเจ็ดสิบ แปดสิบถึงร้อยลูกแบบนี้ค่ะเพื่อให้ขามันเร็วขึ้นแอนอ่ะกระทืบเท้าจนแบบเท้าพอง กลับมาต้องมาแช่น้ำอุ่น คือมันต้องเรียนอยู่แบบนั้นแล้วคือเขาไม่หยุดเราก็หยุดไม่ได้ เกาหลีนี่บางบริษัทเนี่ยศิลปินซ้อมถึงวันหนึ่งสิบสอง ชั่วโมงเขาโหดมาก แต่พอไป bollywood ก็โหดเท่ากัน
ก็ไม่น้อย
ก็ไม่น้อยค่ะ ทั้งเรียน acting ทั้งเรียนภาษาเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เคยท้อแท้อะไรอย่างงี้ไหมคะ เพราะว่าต้องซ้อมเยอะต้องฝึกอะไรมากมาย
บ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าโอ้โหช่วงนั้นมีปัญหามากมายไหนจะเราจะต้องใช้กำลังใจในการที่จะไปเริ่มนับศูนย์ใหม่ ในการเรียนภาษาเรียนเต้นพูดบางทีก็ทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างเพราะมันคนละภาษาอะไรเงี้ยคิดว่าเก็บเสื้อผ้าจะกลับมา มันมีเหตุการณ์หลายครั้งมาก แต่พอวันนี้มาถึงวันนี้เราก็มองย้อนกลับไปว่าถ้าวันนั้นน่ะความอดทนของเราเพียงเสี้ยววินาทีเดียวถ้ามันไม่มีวันนั้นเรากลับมาก็ไม่มีวันนี้แล้ว
ถึงจะโกอินเตอร์ดังไปต่างแดนแล้วก็ไม่ลืมลิเกใช่ไหมคะ
ไม่มีทางลืมได้เลยค่ะ
ไม่ทิ้งเนาะ
มันมันคือมันคือชีวิตและจิตใจ
คราวนี้ย้อนถามนิดนึงว่าเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยค่ะอย่างโดยเฉพาะอินเดียเนี่ยอาหารการกินที่นู่นเป็นยังไงอะลำบากไหมอะ
บางอย่างแอนก็ทานได้ไม่ได้ติดอะไร แต่แอนทำอาหารอินเดียได้นะคะ
แต่วันนี้ไม่ต้องนะคะ น้องแอนไม่ต้องลงมือเลยวันนี้นะมาที่รายการเรานะคะ Queen's Kitchen ของเราเตรียมอาหารที่เหมาะกับน้องแอนมากเอาไว้แล้ว
ใช่
ว้าวเดี๋ยวเราไปจัดการทำให้น้องดีกว่า
เดี๋ยวไปจัดการให้
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Fits All Feelings
ตึงตึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่พี่ท็อป
ไก่อบบอมเบย์
बहुत अच्छा है
นี่ไงแปลว่าอะไรคะ
สนับสนุนโดย Samsung Smart Oven รุ่น Convection
ดึงดึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่พี่ท็อปพี่เต้นอะไรของพี่
แบบเห็นน้องแอนแล้วเกิดแรงบันดาลใจอยากเต้นมากเลยเผื่อ bollywood จะเห็น
อ๋อ มีที่มาที่ไป
ใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเรามาทำอาหารกันก่อนดีกว่าค่ะ
ขอนำเสนอค่ะ
ค่ะ
ไก่อบบอมเบย์ It's a very good idea เราเตรียมเครื่องปรุงไว้หมดแล้ว
อีกแล้ว
เก่งมาก
เราค่ะ
มีอะไรบ้างอะคะ
ไก่ค่ะ
แน่นอนที่
แน่นอนลืมไปไม่ได้เลย
ไก่นะคะขอไก่เนื้อหน้าอก
ค่ะ
ไร้มัน
น้ำมันมะกอกค่ะ ต้นหอมผงมาซาล่าเกลือพริกไทยโยเกิร์ตอาจาดแล้วคุณจะทานกับข้าวก็ได้กับโรตีก็ได้
แล้วแต่
แต่วันนี้คุณเลือกโรตีให้พวกเรา
โรตีค่ะ
แต่ไก่เนี่ยนะคะแนะนำนิดนึงว่าถ้าเกิดจะทำเมนูนี้เนี่ยนะคะขอให้ใช้เป็นอกไก่จะดีที่สุดจะเป็นทั้งชิ้นเลยก็ได้หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำก็ได้
ตัวผู้ตัวเมียได้หมดใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหา
ตัวเมียจะอกใหญ่หน่อย
ด้วย
คุณ
ฉันทำนะคะ
คุณเริ่มเลยค่ะคุณดูหน่วยก้านดีที่สุดค่ะ
โอ้ใช้โยเกิร์ตนี่โยเกิร์ตนี่ใส่หมดเลยนะคะ
ใส่หมดเลยค่ะ
เราต้องหมักไว้สองชั่วโมงเดี๋ยวเราต้องเอาพลาสติกปิดเอาไว้แล้วก็หมักไว้แช่ไว้
สองชั่วโมงให้เขาเข้าเนื้อนะคะ
สองชั่วโมงเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ
ในกรณีที่บางท่านเนี่ยนะคะ หรือบางคุณแม่บ้านเนี่ยใช้ไก่ที่เป็นแบบแช่แข็งนี่เลยค่ะไมโครเวฟนี่ช่วยเราได้นะคะ ก็คือกดปุ่มละลายน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เขาก็จะกำหนดระดับพลังงานให้เอง
อืม
อื
ครบ
ม
อัตโนมัติทุกอย่าง
ครูครบถ้วนเลยสบายมาก อันนี้หลังจากที่เราหมักไปแล้วสองชั่วโมงนะคะ
หมักมาแล้ว ค่ะ
อ๋อมีหันมา
แค่
ใส่
อวดด้วย
นี่ใส่เข้าไปใน Samsung Smart Oven ค่ะ
Samsung Smart Oven ค่ะปิด อบ
ค่ะ
ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
ค่ะเลือกอุณหภูมิ
โอเค
เสร็จนะคะอีกทีหนึ่งคือเวลาค่ะ
ไปแล้ว ค่ะ
นี่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเดี๋ยวคุณได้ทานแล้วนี่กดสตาร์ท
ไอ้
กดปุ่มเริ่มทำงานเท่านี้เอง
ง่ายมากอ่ะ
มีความหวังขึ้นมาแล้วนะว่าเออสามีจะแบบว่าชื่นชมเราบ้างเนอะ
ภูมิใจ
ใช
ในเรื่องของการทำอาหาร
่
Samsung Smart Oven เนี่ยนะคะจะมีระบบอบด้วยลมร้อนค่ะให้
ค่ะ อ๋
อืม
ความร้อนผ่านทางตะแกรงขดลวดข้างบนแล้ว
อ
ค่ะ
ก็จะมีพัดลมช่วยให้อาหารเนี่ยสุกทั่วถึง
สุดยอด
โอ้โห
ลักษณะดูพวกเราจะมือโปรหิวมาก
อันหนึ่งอ่า
เย
เย
ได้แล้ว
้
้
หอมมาก
อุ้ยน้องหมิว
วางกลางเลยค่ะเดี๋ยว
ดูดีดูดีดูดี
อุ้ยหอมมากกลิ่นแบบเครื่องเทศมาซาล่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไก่อบบอมเบย์
เย้
พี่จะเสียสละให้เอง
พี่จะทานใช่ไหมคะใช่
ที่ทานหมด โอ้โห bollywood มาเลย
หอมมากแล้ว
ดีดตัวเลยอ่ะ
แหมเป็นยังไงคะเมนูของพวกเราเหล่า The Queen พอจะสู้ต้นตำรับได้ไหมคะ
बहुत अच्छा है
อะแปลว่าอะไรคะ
นี่ไงแปลว่าอะไร
แปลว่ามันเยี่ยมมากเลยค่ะ
นี
บ่อส
แจ่ม
<laughs> ใช
ชัย
่ใช่
เลย ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ได้นำสูตรของเราแล้วก็ไปลองทำก็ส่งรูปมาแชร์กันบ้าง ให้เราได้เห็นกันบ้างนะคะ หรือว่าถ้าคนไหนเนี่ยจดสูตรไม่ทัน สามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยค่ะ
แล้วถ้าเกิดแฟนๆอยากจะติดตามผลงานของคุณแอนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
อัปเดตผลงานของแอนได้ที่ Facebook แอนมิตรชัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะอัปเดตอะไรก่อน ทั้งเพลงลูกทุ่ง เพลงสากลที่กำลังจะออกในเพลง Dance Like We Are Crazy นะคะกำลังจะออกภายใต้สังกัด Universal นะคะ คนที่จะดาวน์โหลดเพลงสุดรักสุดบูชาของแอน ที่เป็นเพลงหวานๆเหมือนเพลงหงฟ้าก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้แล้วเหมือนกันนะคะ
เลย
ใครๆที่คิดถึงน้องแอนก็ติดตามผลงานได้
ค่ะ
นะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องแอน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคะขอบคุณค่ะ
ขอ่บคุณ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจากมันจู
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมนะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ